สวัสดีทุกคนมาอยู่กับช่อง The Tigery Channel วันนี้พี่ก็จะมาสอนการเก็บแต้มคะแนนแรมเพจเนาะ ก็ทุกคนจะเห็นมุม ขวาบนนั่นแหละ แต่ถ้าดูในเกมมันจะเป็นมุมซ้ายบนนั่นแหละ เอ้า หายไปเลย off ไปแล้ว ล้มเหลว ล้มเหลวผู้เล่นออฟไลน์ ระหว่างที่ผู้เล่นออฟไลน์แล้วระหว่างเขาจะเข้า <coughs> พี่ก็จะดู ตรงที่เขียนว่า 15 วันรูปนาฬิกา 15 วัน นั่นแหละคือกิจกรรมแรมเพจ ตรงนั้นแหละพี่จะมาสอนเรื่องตรงนี้นั่นแหละ พี่จะมาสอนตรงนี้นั่นแหละ ต้องเล่นโหมดแรมเพจโหมด 4v4 โหมดทั่วไปหรือโหมดแรงก็ได้เนาะ โหมดอื่นไม่ได้ ก็คือโหมดทั่วไปก็ไม่ได้นั่นแหละ เริ่ม ก็คือ โหมดทั่วไปไม่ได้ เราจะเจอตีไก่หรือตีตึง <coughs> ก่อน โอ้โหโหลดกระช้า เจอปืนลูกรักไหมอุ้ยปืนลูกรักจริงด้วย ตีนี้ดู อุ๊ย พวกเราเตรียมตัวโดนแบนได้ เจอ GM เตรียมตัวโดนแบนได้เลย เจอ GM แล้ว เจอ GM ก็ต้องเตรียมตัวโดนแบน ยิงไม่ได้เลย โอ้โห แล้วก็มาอยู่กับคนเสบียงคนเดิม เราจะมาเรียกว่าคนเสบียงแล้ว เราไม่เรียกแล้วอย่างอื่น เรียกคนเสบียง ครั้งที่จะ ไปจ้า
First blood.
จ้า ไอวิชาหนึ่งวิชาหนึ่งเท่ๆ ได้ ไม่ใช่เกี่ยว ได้ โอ้ไม่ได้โดนลัด ถ้าคนนี้ไม่ได้คนสุดท้ายต้องได้
Double kill.
นั่น
Double kill.
โอ้โห ยัง เคียวทำไม damage มันแรงอย่าง643อ่ะ600กว่า แรงมากเคียว damage เนี่ย damage แดงอ่ะ damage ฟันหัว แต่ปืนเนี่ยก็เบา มันมีปืน damage 1,100ด้วยนะ ก็นั่นก็คือเจ้าปืน AWM นั่นก็คือ AW ปืน AW นั่นเอง เจ้าปืนเอดับเนี่ยมี damage เยอะ ตอนนี้จะชนะหรือจะแพ้นะ น่าจะชนะเพราะทีมมันไก่มากเลย ทีมมันลูกกระจอก เวลาเล่นจบเกมมันจะมีภารกิจบวกขึ้นมาให้เราเนาะเราก็ไป ตรงที่กิจกรรมยามเช้าที่พี่บอกว่าอะไร15 วันนั่นแหละที่นาฬิกา15 วัน นั่นแหละตอนต้นคลิปที่พี่บอกไป ก็เหมือน ที่แล้วพี่ยังไม่ได้ลง อันนี้พี่เนี่ยพี่เพิ่งจะมาพากย์ต่อเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปที่แล้วมาพากย์ต่อ โอ้ เอ้า ทำไมตายอ่ะ เหม็น คน
Double kill.
โอ้ยพี่ขึ้นมาอยู่บนหัวเพื่อน แล้วโอ้โหตายแบบตลกตลกเลยนะศัตรูอีกตัวหนึ่งล่วงไปตายอีกตัวหนึ่งตายแบบเท่ๆอลังการอลังการงานสร้างงานสร้าง เอ้า ทำไมคนเสบียงไม่มีเลือดอ่ะ ติดบั๊กเหรอ เราไม่ตายเหรอไม่มีเลือดเมื่อกี้โดนโปยิงปะเนี่ย นี่ไงพันแล้ว มีเลือดไหม พันดิมีเลือดไหม เอ้า ติดบั๊กแน่เลย ติดบั๊กปะเนี่ย พันแล้วเลือดไม่พันแล้วเลือดไม่เด้งเพื่อนคนอื่นมีเลือดคนนี้ไม่มีเลือดคนนี้ ต้องแลบแบบ ระมัดระวังนิดนึงอ่ะถ้าเล่นแบบไม่มันระมัดระวังตายอย่างเดียวเลยนะพี่เคยเป็นแบบติดบั๊ก ถ้าเกิดโดนทีเดียวนี่คือตายเลย เอ้ยพี่เล่นมา3 ปีไม่เคยนี่ เล่นมา3 ปีไม่เคย เห็นแต่เพื่อนเป็น
First blood. Double kill.
ไม่เคยเป็นเล่นมา3 ปีไม่เคยเป็นเคยเห็นแต่เพื่อนเป็นเพื่อนโดนยิงทีเดียวนี่เพื่อนตายเลยอันนี้คือคนเสบียงต้องไปตายแน่นอน เดี๋ยวก็ตายแล้วคนเสบียง ตรงนั้นมีคนไหมเนี่ย คนเสบียง โอ้โห และขาวๆนั่น พี่จะตายเอาไหม
Triple kill.
เก็บ3ส่วนอีกคนหนึ่งใครเก็บก็ไม่รู้นะเอา AR มานี่ อยากได้ AR เดี๋ยวนี้พี่จะบอกทุกคนมี คนที่ยังไม่รู้ว่ามันมี อัพหมวกได้แล้วมันมีอัพหมวกได้แล้วจริงๆ อัพหมวกขึ้นเลเวล3อัพเกาะขึ้นเลเวล3แล้วมีซองพกมีสีสี มี พี่เคยใช้ซองพกมีคนมีสีสีด้วย เปิดกล่องนี้ได้แล้ว แค่สองคนใครทีมอะไรอ่ะ ทีมนี้จะเจอ ทำเสียงทำไม มันยิงใครอะแสง airdrop นี่มันแสบจริงเลย airdrop เรียกเองวะเนี่ย แสบฟ้า
First blood.
เอาเบอร์3เอาเบอร์4ตัวต่อตัวกันแล้วเหรอไม่ใช่ตัวต่อตัวเนี่ย เหลือพี่กับคนเสบียง เอาไงเนี่ย คนเสบียงสองคน เอื้อ คนเสบียง คนเสบียงนี่ก็จะตายแล้ว อยากเห็นพี่ลง อยากเห็นพี่ทำแบบเล่นทั่วไปกับคนเสบียงไหม ถ้าอยากขอ 4-5 ไลค์ก็พอละ ขอประมาณ 4-5 ไลค์ เอา5ไลค์เนี่ยแหละ ถ้า 4-5 ไลค์ก็ได้แล้วถ้า4ไลค์ก็ได้5ไลค์ก็ได้ ถ้าทุกคนอยากเห็นพี่ทำถ้าขอพันไลค์นี่แบบต้องบอกให้ทุกคนแบบกดไลค์กดไลค์กดไลค์อย่างเงี้ยมันก็จริงนะมันช่องที่มันไม่ใช่ช่องดัง นี่ก็
Double kill.
ไอ้วัวมังกร ส่วนคนเสบียงเลือกสีแดง สีเขียวอีก สีสว่างจ้า ต้องเอาสีเข้ม สีมันแบบสีมันแป๊ดมากเลยสีแบบแป่นมากอ่ะ โอ้โหที่1 MVP นี่แหละเดี๋ยวมาดูกัน พอออกไปแล้วนะ คนออกจากนั้นนี้ไปแล้ว เราก็จะกลับสู่ล็อบบี้เหมือนเดิมพอเรากลับสู่ล็อบบี้แล้วเนี่ยแหละ เนี่ยเลเวล Rampage ของพี่เพิ่ม3เพิ่มมาเลเวล40แล้วเราก็กดเข้าไปหน้า Rampage แล้วก็กดปรมาจารย์ แล้วพอมันเดินอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแหละ อันนี้คือ ถ้าเราได้บิสตี้แล้วบัสตี้บิสตี้ เราก็จะได้ชุด อุ้ยอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง คนเสบียงเมื่อกี้ไม่พร้อม แต่เราตาหนึ่งต่อมันดีเมื่อกี้จบเร็วเกิน ทำภารกิจแรมเพจ ดูชุดแล้วน่าจะตึงอยู่นะเนี่ย น่าจะตึง โอ้ ตัว นี้เลย มาตรงนั้น
First blood.
อันนี้ก็จะ
Double kill.
เล่นสเต็ปโหมดทั่วไปโอเคออกมา ไปส่งชุดที่สวย ตัวสองตัวสุดท้ายมาต้องชนะคนเสบียง คนนี้เอาเคียวฟัน จะเจอไหมนะ ไม่เจอ พี่ก็ไม่เจอพี่ก็ไม่เจออยู่ไหนนู่น นี่แน่เลยอุ้ยเดี๋ยว เพื่อนโดนยิงตรงไหนเนี่ย ข้างใต้นี้แน่ บนนี้ไม่มีก็ข้างใต้
Triple kill.
นั่นไงถึงว่า ตรงนี้ทำไมมันตายเยอะจังเลยเนี่ย เป็นแก๊งของศัตรูที่มาตายกองกลาง สภาครั้งนี้สภา แม็ก70ทุบไม่ลาย แม็ก70ลาย แม็ก7แรงอยู่นะยิงง่ายมากเลย กดแล้วมันจะวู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  มันจะแรง แล้วก็มาสุ่มเจอแผนที่ทะเลทรายด้วยนะ เป็นแผนที่ที่ กับแดนชำระบาปส่วนใหญ่ที่จะรีวิวแดนชำระบาปก็จะเป็นโหมดแรงเพราะว่า
First blood.
ถ้าเป็นโหมดทั่วไปเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหาห้องยากมากเลย ถ้าหาห้องยากไม่ได้เราก็ต้องปิดจากคู่แมท แล้วเราก็จะเจอเป็นคน
Double kill.
ไม่เจอก็เจอบอทนะถ้าปิดจากคู่แมทเนี่ย เพราะโหมดที่มันรอนานเนี่ยอาจจะมีโอกาสเจอคนน้อย ถ้ากดโซโล่มาเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า พี่ก็ไม่รู้นั่นคน ตายพี่ โอ้โหโดนอะไรเนี่ย MP5 ป่ะเนี่ย MP5 หรือ UMP ทอมสัน ชื่อขึ้นมาว่าทอมกระสุน ทอมกระสุน คอมกระสุน เพื่อนขึ้นไปไปเพื่อนไป
Triple kill.
เกมอะเพื่อนชอบหรอ เฮ้ย โอ้โหตึงอ่ะ กดไลค์ให้เพื่อนอ่ะ โอ้กดไลค์ให้หมดเลย
Need equipment.
คนเสบียงแล้วก็พี่แล้วก็คนเสบียงก็เพื่อน กดไลค์ให้หมดเลย ชอบแน่ ขอกระสุน AR อันนี้ให้หัวใจวิ่งหนีเลยอ่ะ ไม่ได้ขอหัวใจขอ AR ตีนี้ต้องออกตะลุยแล้วแหละ
First blood.
พี่ไก่เรา เจอพี่ไก่
Double kill.
อันนั้นเอาอันนั้นไปในน้ำโอ้ น้ำ แล้วดูแบบ ตอนนี้ก็ ต้องลุ้นว่าจะชนะหรือจะแพ้ น่าจะชนะนั่นแหละพี่ว่า เราต้องรู้ก่อนต่อไปพี่จะไปทำกิจกรรมแล้วเนี่ย ภาคคลิปเสร็จเนี่ยเพราะว่าคลิปแรมเพจที่เป็นวิดีโออันนั้นน่ะ พี่ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ภาคยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เตรียมคลิปเลย มันมีคลิปที่พี่เตรียมไว้ตั้งนานแล้วแหละใส่ซองจดหมายเรียบร้อยแล้วแหละ จะเอามาพากนี่แหละ แต่ว่าลืม ดันลืมอ่ะ คลิปหนึ่งมันมีคลิปที่เตรียมไว้สองคลิปตั้งนานแล้วนั่นแหละ ก็คือมีคลิปหนึ่ง
First blood.
ก็คือมันเป็นคลิปที่พี่รีวิวชุด นักรบไวกิ้งจากโกเราเย้า พี่เตรียมไว้ตั้งนานเลยไอ้สัตว์มันไว้เตรียมไว้ตั้งนาน คลิป พี่ก็เก็บไว้อย่างนั้นอะคลิปยังหาที่ไม่ได้ลบ ยิงมา ตายในโคโน่ สองตัวสวดเลย คนสบาย
Double kill.
สองคนสุดท้าย คนนี้ไม่เห็นคนนั้นล้มอะไรก็ไม่รู้โดนคนอื่นยิงมั้ง วิ่งมาไม่เห็นคิดว่าอยู่ข้างบนมันอยู่ตอนแรกอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้อยู่ข้างล่างแล้วจ้า โอ้ MVP 2 รอบแล้วตาเมื่อกี้ก็ MVP ตานี้ก็ MVP โอ้ MVP แค่2รอบติด จบจะระดบจบจบกันแล้ว ทุกคนเดี๋ยวพี่ใส่ชุดให้ดูไหม มีแค่นี้เนาะ นี่เลยการเพิ่มเนาะเพิ่ม8เพิ่มเยอะมาก มีเพื่อนชวนมาตอนทำคลิปด้วย โอเคทุกคน คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย